วันนี้เรามาที่ร้านเกมครับ EB Game เป็นร้านขายเกมที่แบบมีสาขาเยอะที่สุดในออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าร้านยังไม่เปิดครับผม เดี๋ยวรอร้านเปิดแล้วเข้าไปดูของข้างในกันครับผม ตอนนี้พนักงานมาเปิดร้านแล้วครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วครับผมก็จะมีเป็นโซนนะครับ PlayStation แล้วก็ Nintendo Switch
ค่ะ
ก็จะมีของแบบขายหลายอย่างเลย มีอันนี้เป็นเกมพวกเนี้ยเป็นเกมมือสองนะครับ เขาเอามาขายลดครึ่งราคา
ค่ะ
เนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยเนี่ยยี่สิบสี่ดอลเหลือสิบห้าดอล
อ่าฮะเกมเด็กๆน่ารักเยอะเลย
ใช่ ของเยอะเลยอะ่ะ แล้วก็โดยมากจะเป็นมือสอง แล้วก็พวก accessory ครับ ต้นด้านนู้นเป็น PlayStation แต่ว่าของเราดูเป็น Nintendo ก็จะมี accessory ก็ลดราคาเหมือนกัน นี่ไง กระเป๋าที่เราซื้ออ่ะยี่สิบสองอันนี้สิบเก้าเองอ่ะ
อ่า
โอ้แล้วก็ของลดราคาเยอะมากอ่ะ
ถูกกว่าอาจเป็นอาจจะ
ถูกกว่า
ไม่แน่ใจว่าเขาลดเพราะช่วงนี้หรือว่า
ใช่
ลดตลอด
ก็จะมีพวกจอยนะครับ อันนี้ลดครึ่งราคา เนี่ย อันเนี้ย
ใช่
ที่นี่จะขายเฉพาะของที่เป็นแบบ
ค่ะ
ของแบบเหมือนกับว่า ของแท้หรือไม่ก็ของปลอมแท้ๆ <laughs> ของพวก Lazada ก็ต้องมาใส่กล่องดีๆ จะขายเป็นแบบปลอมเห็นเห็นไม่ได้
มันอาจจะเป็นแบรนด์ของเขานะ
ใช่ เป็นแบรนด์เนี่ย อันนี้คือแบรนด์ยี่ห้อนี้ไง แต่ว่าทำให้ Nintendo
ค่ะ
อันนี้อันนี้ลดครึ่งราคาจากห้าสิบดอลพันกว่าบาทก็เหลือสี่ร้อยสี่ห้าร้อย
ค่ะวันนี้น่ารักอะชอบอันนี้
เออ น่ารัก
ชอบเล่นมาริโอ
แต่อันนี้มีสาย
ค่ะ
ต้องใส่สาย ก็จะมีกระเป๋าหลายอย่างเลยอะกระเป๋า กระเป๋าก็ราคาจริงๆแพงกว่าเมืองไทยมาก ที่เมืองไทยถูกกว่ารู้แต่อันนี้ดีนะ ใส่ได้เยอะดีอะ
อันนี้เขาใส่ที่มันเป็นเป็นจอยป่ะเป็นไม่เป็นแบบที่มันมีมือจับข้างหลัง
เออ ใส่ได้เยอะมากเอ้ย อันนี้ดูดิ เป็นลังกล่องข้าวเลย
ใส่ตัวเครื่องได้ด้วย
แต่ราคาพวกเนี้ยที่เมืองไทยถูกกว่ามากครับ มีหูฟังด้วย
เมืองไทยก็จะมีหลากหลายค่ะที่นี่บางอย่างจะขายไม่ได้
อันนี้ครั้งที่แล้วเราซื้อสี่สิบ อันนี้ห้าสิบเก้าแต่ว่ามีพวกดาบด้วย
มีเราก็มี
เหรอ
มีในกล่องมีค่ะมีเหมือนกันกับเขาเลย
อันนี้เป็นพวกต่อสู้ มีปืน
อืม
มีดแล้วก็อันนี้เป็นพวงมาลัยครับ
อืม
พวงมาลัย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นของ Xbox ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของพวกเกม พี ซี ครับ พวกคีย์บอร์ดเมาส์ แผ่นรองเมาส์ครับ แล้วก็ตระกูล headset หูฟัง หูฟังก็มีมีเยอะไปหลายอย่างอยู่
นี่ลดครึ่งราคาเยอะมากเลยนะ
ครับ ใช่ ราคาที่นี่จะถูก แล้วก็มีพวกแบบของแบบของเกมอะตุ๊กตงตุ๊กตาโปเกมอน
ค่ะ ของกระจุก
นินจาโททู
กระจุกกระจิกน่ารัก
ใช่ เป็นของเล่นเกี่ยวกับพวกเกมทั้งหมดเลยครับ อันนี้สาขาเนี้ยสาขาเล็กนะ มีทีเชิ้ตด้วย ถ้าสาขาใหญ่จะของเยอะกว่านี้มาก อันนี้เป็นสวรรค์ของเกมเมอร์ครับ อันนี้เราเดินต่อมาอีกร้านหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ก็เหมือนกันเขาก็จะแยกเป็น Nintendo Switch แล้วก็มี Xbox อยู่ทางนู่น แล้วก็มี PlayStation ครับ อันนี้ก็ขายเหมือนกัน คล้ายๆกัน Accessory แต่ว่าร้านนี้จะแพงกว่า ก็จะมีพวกเนี่ยกระจกฟิล์มกระจก มีนี่อันนี้ที่ที่เราพูดถึงที่เราซื้อไป
นี่ไงมันมีนี้ด้วย
แล้วก็มีพวก stand ที่ charging ที่ชาร์จแบต แล้วก็กระเป๋า controller joystick ครับ ที่นี่เหมือนกับว่าจะมีแบรนด์เดียวเนาะแบบ
ค่ะ
เหมือนกับไม่ไม่มีตัวเลือกอื่น
ค่ะไม่มีแบรนด์
เน้นเน้นเป็นจอย
ไม่มีแบรนด์เทียบแต่ดูจริงจังกว่านะ
ใช่ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นเกมครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเกม แล้วก็แผ่นเกมที่นี่จะราคาเต็ม
อันนี้ดีจังเลยอะ
อ๋อเกมเหรอ
เขารวมเกมให้เราดูว่า
อ๋อ
เออนี่
ว่ามีอะไรจะออกมั่ง
ว่ามีรุ่นอะไรมาบ้าง
เฮ้ย ดี
นี่อันนี้เดี๋ยวเอาไปอ่านที่บ้าน อืมเขาบอกเลยเล่นยังไงได้กี่คนในทีว
เออ ดีก็คือดูได้เลยว่ามีเกมอะไรออกีใหม่มั่ง
ใช่ดีจัง เอาไปด้วย
Winter สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มี Pre-owned เหมือนกันนะเนี่ย
อือฮึ
Pre-owned ถัดมาก็จะเป็นโซนพวกหูฟังเกมเมอร์ครับ เยอะมาก ร้านนี้จะเน้นเกมจริงจังมากกว่าครับ อันนี้ก็เป็นพวกของอุปกรณ์ของ PlayStation พวงมาลัย แล้วก็พวก Accessory ที่ใช้เอาไว้สตรีมมิ่งเกมครับ Streamer Pack อย่างนี้รวมมาเลย มีไฟมีไมค์แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Xbox ครับ ส่วนนี้เป็น Xbox หมดเลย เป็นจอย แล้วก็เกมของ Xbox ครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ Xbox ล็อกถัดไปครับ สุดท้ายก็คือ PlayStation PlayStation ก็เหมือนเดิมครับ มีจอย มีหูฟัง มีพวกบัตรเติมเงินครับ อันนี้มีแบบเป็นแว่นอย่างนี้ด้วย ใส่เข้าไป PlayStation ดูจริงจังกว่านะ
ค่ะ
ของแบบอุปกรณ์เขาจะดูจริงจังอะ่ะ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะกับเด็กเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเกมครับ อ๋อแต่ Minecraft ก็มีเหมือนกันนะ เกมเด็กๆสงสัยมีทุกแพลตฟอร์มพวกนี้ แต่เกมจะดูจริงจังกว่า